ไปดูน้องตังๆนะครับหรือว่าเด็กชายชัยลักษณ์นะครับวัย สิบสอง ปี ได้มีการใช้ประสบการณ์นะครับนักข่าวนักขายนะครับที่พ่อนั้นได้มีการสอนหารายได้ หลังจากที่เลิกเรียนนะครับแล้วก็แบบไม่อายใครด้วยกับอาชีพของน้องก็คือการขายขนม สามารถสร้างรายได้มากกว่า สองพัน บาทต่อวันครับ เรื่องราวสุดประทับใจนะครับของน้องตังๆหรือว่าเด็กชายชัยรัตน์นะครับติระวัฒนานันท์วัยเพียง สิบสองปีก็ใช้เวลาหลังเลิกเรียนนะครับช่วยครอบครัวขายขนมปัง
ฮะ
สร้างรายได้หลักพันบาทต่อวันนะครับซึ่งก็เป็นภาพชินตาของชาวขลุงจังหวัดจันทบุรี
นี่นะ น้องเสื้อสีขาวนี่นะนี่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 ครับ
ใช่ครับก็จะปั่นจักรยานไปนะครับไปหาลูกค้าขายให้หมดทุกคนทุกคนก็ช่วยอุดหนุนแล้วก็บอกว่าขนมของเขาเนี่ยอร่อยด้วยนะครับทางด้านของนางสาวธีรภานะครับแสงเมฆตัดสินใจนะครับรับเป็นแม่บุญธรรมให้ทันทีหลังจากเมื่อห้าปีก่อนนะครับพี่ชายแล้วก็พ่อของน้องนั้นเสียชีวิตด้วยโรคซึมเศร้านะครับเมื่อต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปน้องต่างๆนะครับก็ถูกญาติรับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับที่จังหวัดจันทบุรีด้วยความกตัญญูและความขยันนะครับที่มีความตั้งใจที่แน่วแน่อยากจะตอบแทนพระคุณของแม่บุญธรรมที่ต้องส่งเสียลูกชายคนใหม่นะครับก็ให้มีโอกาสได้เรียนหนังสือเพิ่มอีกคน
ฮะ ครับ ฮะ
จึงได้มีการคิดค้นนะครับว่าจะช่วยแม่นั้นหาเงินด้วยการขายขนมที่ครอบครัวนั้นมีการลงทุนทำขนมปังอบเนื่องจากว่าพอมีความรู้หรือว่าพื้นฐานอยู่บ้าง แม้ว่าเงินทุนนะครับสำหรับที่จะซื้อเตาอบตอนนั้นก็ยังไม่มีแต่ว่าก็ตัดสินใจนะครับได้เริ่มต้นขึ้นเลยด้วยการที่จะหาหยิบยืมมาทดลองขายทำกันไปก่อนครับ
ตื่นมาทำอะไร
เช้าตื่นมา
อืมกี่โมง
เขาเขามีหน้าที่จัดของด้วยนะครับ
เขาจะอาบน้ำแต่งตัวเลย
อืมอืม
เสร็จปุ๊บก็เหมือนเด็กทั่วไปคือไปโรงเรียนปกติ
อืม
ก็ไปโรงเรียน
อืม
หลังจากที่กลับมาเขาก็จะเปลี่ยนอาบน้ำก่อนเพราะช่วงนี้โควิด
อืม ใช่
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรปุ๊บ เขาจะเอาจักรยานคู่ใจเขาเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
จัดขนมลงไปน้องก็จะกวาดไปทั้งตู้เลยเพื่อที่จะเอาลงจักรยานเพื่อที่จะไปปั่นขายต่อ
แบบเหมาหมดเลยงั้นขอไปขายคนเดียวเลย
เหมาเลยแม่ปิดร้านเลย
เออเออ
แม่ปิดร้านเลยหนูไปเอง
ในแต่ละวันที่เราขายอยู่กับบ้านเนี่ยได้เยอะไหมขายสองคนสามีภรรยาเนี่ย
ได้ประมาณห้าถึงแปดร้อย
ห้าสิบชิ้น ห้าถึงแปด
ห้าถึงแปดร้อยบาท
พอน้องเอาออกไปขายในแต่ละวันเนี่ยเขาใช้เวลาขายนานไหมสมมติเขาออกไปรอบหนึ่งอะได้กี่ชิ้น
สามชั่วโมงครับ
ได้กี่ชิ้นรอบหนึ่งอะที่ออกไปเนี่ย
เป็นร้อยชิ้นครับ
อ๋อเป็นร้อยชิ้น
ทุกวันนะครับหลังเลิกเรียนน้องต่างๆนะครับก็จะรีบทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเพื่อที่จะออกมาเดินเลขขายขนมนะครับจนตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นการปั่นจักรยานขายแล้วนะครับนานกว่าสองชั่วโมงต่อวันแล้วก็ต้องพบปะหรือว่าพบเจอผู้คนที่มากหน้าหลายตา น้องต่างๆเองก็มีความกระตือรือร้นนะครับที่จะเข้าไปเสนอขายสินค้าจนขายสินค้านั้นหมดเกลี้ยงทุกวันซึ่งก็กลายเป็นภาพชินตานะครับที่คนในละแวกพื้นที่ขลุงจะพบเจอหนูน้อยคนหนึ่งนะครับปั่นจักรยานคันเล็กโดยมีกล่องขนมสองกล่องนะครับแล้วก็ปั่นไปมาอยู่ในภายในปั๊มปตท.ขลุงขายได้มากบ้างน้อยบ้างนะครับก็ไม่เคยมีคำบ่นสักคำนะครับว่าเหนื่อยออกมาจากปากน้อง และสำหรับวันเด็กที่ใกล้มาถึงปีนี้นะครับน้องต่างๆบอกว่าปีนี้ไม่ได้ขออะไรมากนะครับขอให้แค่ขายขนมหมดนั้นตนเองก็รู้สึกดีใจมากแล้วครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าปกติเสาร์อาทิตย์ก็ออกประมาณบ่ายหนึ่งเสร็จประมาณสี่โมงครับผม
หรือว่าวันหยุด
อ๋อวันวันนี้หยุดครับผม
อ๋อในวันหยุดแล้ววันที่เราไปโรงเรียนอ่ะลูก
วันที่ไปโรงเรียนก็ประมาณ
เลิกเรียน
เลิกเรียนประมาณสามโมงครึ่งครับผม
แล้วขายกี่โมง
ออกขายประมาณเกือบเกือบสี่โมงครับผม
เกือบเกือบสี่โมงไปจนถึง
ไปจนถึงถ้าช้าสุดๆก็หนึ่งทุ่มครับผม
หนึ่งทุ่มเนาะวันหยุดกับวันปกติเนี่ยวันไหนขายได้เยอะกว่ากัน
วันวันหยุดขายได้เยอะกว่า
วันนี้ขายได้กี่ชิ้นแล้ววิ่งสองรอบแล้วมั้ง สองกล่องกล่องละกี่ชิ้น
เอ่อ กล่องนึงน่าจะประมาณห้าสิบชิ้นนะผม
ห้าสิบชิ้นสองกล่องก็ร้อยชิ้นแล้ววันนี้กี่รอบแล้ว
ครับผมวันนี้วิ่งไปรอบหนึ่งครับผมเพราะว่าเพราะวันนี้มาสองกล่องเลยครับ
รอบหนึ่งเนาะก็ประมาณร้อย อ๋อสองกล่องสองรอบรอบหนึ่งแล้วอันนี้รอบที่สอง
ครับผม
เออเราขายมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะลูก
ปห้าครับผม
ขายตั้งแต่ป ห้าตอนนี้อยู่ปไหนละ
อยู่มหนึ่งครับผม
มหนึ่งมหนึ่ง
ปประมาณปห้าเทอมสองครับผม
อ๋อปห้าเทอมสองก็ขายมาปีกว่าๆเนาะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างได้ช่วยเหลือครอบครัวหรือว่าไงที่มาขายเพราะอะไรแม่บังคับให้มาขายหรือว่าอยากช่วย
อยากช่วยครับ